เอาหนังสือมา
หนังสืออะไรออกไป
พี่เจ้าหน้าที่เข้ามาได้เลย
ในเจ้าหน้าที่ขอบัตรด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ขอบัตรด้วยค่ะ เข้าไปข้างในถ้ามีอะไรเสียหาย
ก็บอกเอา
เอาบัตรด้วยขอบัตรด้วยขอแลกบัตรด้วย ผิดอะไรสักชิ้นสักอัน
ให้เขาตรวจสอบก่อนดิครับมันก็ตรวจสอบก่อนดิครับ
ไม่ต้องครับ นี่ก็มัน
ตรวจสอบก็คือถ้าตรวจพันนีตามด่านก็มีหมดเอา
มันเป็นหน้าที่ของเขาเรา
ขอบัตรด้วยบัตรคุณในขอบัตร
เอา นี่ของผมอยู่ในหนังสือประกอบนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาออกมา
เป็นตำรวจที่นี่ครับ
คนขอบัตรค่ะขอบัตร
เดี๋ยวไม่ได้พามาที่เขาอีก
ไม่ได้พาก็ไปเอาบัตรมาก่อนคุณออกจากร้านฉันมาก่อน
เอาบัตรมาไหม
คุณออกจากร้านฉันมาก่อนมีบัตรไหม
ไม่ได้ครับ
ออกมาเลย
เดี๋ยวตัวไอ้
โทรมาเลยจะโทรหาใครโทรมาขอบัตรด้วย ไม่ใช่คุณจะมาหากินเป๊ะๆพนี่
ให้เขาตรวจสอบแล้ว
ตรวจสอบก็ตรวจสอบแต่ว่าเอามากเอาบัตรมาคุณมีบัตรไหมคุณมีบัตรไหมคะพี่มาคุณด้วย คุณด้วย บัตรอะไรนี่ เป็นตำรวจนี่ไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจ ลิขสิทธิ์ทางเพศ คุณเอามา คุณตัวดีเลยเดี๋ยวเข้าด่านฉันก่อนเลยออกมา
ก็ผมมาตรวจสอบอีก
ออกมา ฉันให้ถ่ายให้ออกมาก็ออกมา
นี่
คุณมีหลักฐานอะไรเอามา
สวัสดี นี่แต่เจ้าของร้านก็โวยวายนะครับเจ้าหน้าที่ก็
สารวัตรอะไรตรงไหนเอาบัตรสารวัตรนั้นมา ถ้าว่าคุณมีบัตรที่ว่า เกี่ยวข้องกับพวกนี้จริงๆคุณก็เอามา ไม่งั้นร้านโทรศัพท์จะอยู่ไม่ได้
เมื่อถูกแทงก็บอกก็ว่า
ไม่งั้นก็ออกมาจากร้านฉัน ออกมา
เราไม่ได้เลย
พากระลัดมากัน
ป้ามาก็ไม่
กุ้ยแล้วบัตรมึงนี่มามึงเชื่ออะไรมึงเอามา
นี่ในกับนั่นคือ
เอาบัตรมึงมา ไม่งั้นมึงไปออกไป กูสั่งให้ออกไปไอ้พวกห้าสิบเป๊ะๆนี่ไปเลยไป